สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมมีบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอังคารที่ 15 มีนาคม 2565 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ถ้าไม่ใช่รัฐบาลประยุทธ์ห่างหายจากการบ้านการเมืองไปหลายวัน มัวแต่ไปส่องแถวแถวยูเครน กลับมาอีกทีฝ่ายค้านฟิตจัด เมื่อวันอาทิตย์เขาจัดปาฐกถาพิเศษโครงการผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรพบประชาชน ประจำปีงบประมาณ 2565 ภายใต้ชื่อ ฝ่ายค้านรับฟังปัญหาทั่วไทยเพื่อประชาชน ภายนอกก็หรูอยู่นะ แต่เนื้อในคือเนื้อหาเดิมอยากเปลี่ยนรัฐบาล สรุปสาระจะไม่ยอมให้รัฐบาลประยุทธ์อยู่เกินสิงหาคมนี้ นายกจะอยู่เกิน 8 ปีไม่ได้ชลน่านศรีแก้วบอกว่า หมดเวลานายกก่อนประเทศจะหมดเวลา คำพูดนี้จะไม่ศักดิ์สิทธิ์หากรัฐบาลชุดนี้ดูแลประเทศอย่างดียิ่ง ถ้าทุกคนมีความสุขเราต้องสนับสนุนให้เขาอยู่ครบวาระ แต่สิ่งที่เราประสบคือความทุกข์ยากทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตโรคระบาดโควิด เศรษฐกิจหนี้สาธารณะหนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้น เป็นสิ่งที่รัฐบาลก่อขึ้น วิเคราะห์คำพูดนี้หากเพื่อไทยเป็นรัฐบาลตั้งแต่ต้นปี 2562 ประเทศไทยจะเดินไปทางไหนภายใต้วิกฤตโควิด -19 และล่าสุดสงครามรัสเซียยูเครน เพื่อไทยและก้าวไกลอนาคตใหม่เดิม คัดค้านการใช้พรกฉุกเฉินมาสกัดการระบาดของโควิด -19 ตั้งแต่แรก เพื่อไทยและก้าวไกลคงไม่ทำสัญญากับแอสตราเซเนกาให้สยามไบโอไซเอนซ์ผลิตวัคซีน และไม่ซื้อวัคซีนจีนอย่างซิโนแวคหรือซิโนฟาร์ม แต่จะรอซื้อวัคซีนเทพ mRNA อย่างไฟเซอร์และโมเดอร์นาเท่านั้น วัคซีนเข็มแรกที่ฉีดไม่ใช่เดือนกุมภาพันธ์ 2564 แต่จะเป็นเดือนกรกฎาคมไปแล้ว เพราะประเทศนอกยุโรปอเมริกาได้ไฟเซอร์มาฉีดช่วงครึ่งหลังของปี 2564 แทบทั้งสิ้น เคยมีคำตอบจากเพื่อไทยก้าวไกลในการระบาดช่วงแรกๆว่า สามารถใช้พรบโรคติดต่อสั่งห้ามดำเนินกิจกรรมต่างๆได้ไม่จำเป็นต้องใช้ยาแรง เพราะพรกฉุกเฉินเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดการป้องกันโควิดและนโยบายเรื่องวัคซีนสองพรรคการเมืองนี้ต่างมั่นใจแนวคิดของตัวเองเหนือกว่ารัฐบาลประยุทธ์ ทั้งที่แนวคิดการป้องกันของทั้งสองพรรคลอกมาจากฝั่งตะวันตกที่หลายประเทศเคยติดเชื้อพุ่งหลักแสนคนต่อวัน และขณะนี้บางประเทศยังคงมีผู้ป่วยรายวันพุ่งระดับ 200,000 คนต่อวัน เช่นเยอรมนี หลายครั้งที่เราเห็นตรรกะป่วยจากกลุ่มผู้สนับสนุนฝ่ายค้าน เช่น ดีใจแทนชาวยุโรปที่มีเสรีภาพไม่ต้องสวมหน้ากากอนามัยแล้ว พร้อมค่อนแคะไทยยังบังคับทุกอย่างเพราะเป็นรัฐเผด็จการ การสรุปว่าเศรษฐกิจหนี้สาธารณะหนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้น เป็นสิ่งที่รัฐบาลก่อขึ้นดูจะตื้นเขินไปหน่อย เพราะภายใต้วิกฤตโรคระบาดครั้งใหญ่นี้ แทบทุกประเทศทั่วโลกล้วนเจอปัญหาเดียวกัน หนี้สาธารณะหนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้น เมื่อซ้ำเติมด้วยสงครามรัสเซียยูเครนก็ต้องคูณ2เข้าไป น้ำมันแพงฉุดทุกอย่างให้เลวร้ายลงไปอีก ความเลวร้ายของสถานการณ์ในปัจจุบัน ที่ฉุดให้เศรษฐกิจทั่วโลกร่วงนั้น หากเทียบกับสิ่งที่รัฐบาลในอดีตเจอ มันต่างราวฟ้ากับเหว เป็นความซวยของรัฐบาลทั่วโลกที่ต้องมาเจอการระบาดของโควิด -19 กับสงครามรัสเซียยูเครนในคราวเดียวกัน ต้นปี 2557 ช่วงปลายรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร ไทยเผชิญกับวิกฤตราคาน้ำมัน ขณะนั้นราคาน้ำมันดีเซล 29 บาท 99 สตางค์ต่อลิตร และราคาน้ำมันเบนซินสูงสุดที่ 49 บาท 15 สตางค์ต่อลิตร ซึ่งถือว่าสูงเป็นประวัติการณ์ สาเหตุน้ำมันแพงช่วงปี 2556 ถึง 2557 ส่วนใหญ่มาจากประเด็นความกังวลเศรษฐกิจยุโรปที่มีปัญหายืดเยื้อ เลือกตั้งครั้งแรกของอิตาลีล้มเหลว และไม่มีใครสามารถจัดตั้งรัฐบาลใหม่ได้สำเร็จ ธนาคารใหญ่อันดับ2ของไซปรัสต้องเผชิญกับภาวะล้มละลาย เศรษฐกิจจีนก็ไม่เป็นไปดังคาด ความไม่ลงรอยกันบนคาบสมุทรเกาหลี ความขัดแย้งของประเทศในตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือ ได้แก่อิหร่าน ซูดาน ซูดานใต้ ลิเบีย อียิปต์ และไนจีเรีย จะพบว่าสาเหตุล้วนเป็นเรื่องของความกังวล ดันราคาน้ำมันดิบขึ้นไปเกิน 100 เหรียญต่อบาร์เรล แต่เที่ยวนี้ต่างออกไป น้ำมันแพงคราวนี้เกิดจากสงคราม และซ้ำเติมด้วยการใช้อุตสาหกรรมพลังงานเป็นเครื่องมือในการทำสงคราม ฉะนั้นวิธีการจัดการด้านพลังงานจึงแตกต่างกันไปจากอดีตอย่างสิ้นเชิง รัฐบาลทั่วโลกใช้เงินสู้กับโควิด -19 ไปเยอะ รัฐบาลไทยก็ตกอยู่ในสถานการณ์นี้ ขณะเดียวกัน รัฐบาลต้องหาแหล่งเงินมาเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ และภาษีสรรพสามิตน้ำมันคือรายได้ก้อนโต ฝ่ายค้านเรียกร้องให้รัฐบาลงดหรือลดการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมัน เป็นคำถามตัวโตๆว่า แล้วรัฐบาลจะหารายได้มาจากไหน ลองไล่เลียงตั้งแต่ต้นดูนะครับ หากเพื่อไทยก้าวไกลเป็นรัฐบาล ตั้งแต่ต้นปี 2562 ทันทีที่เจอการระบาดของโควิด -19 ไม่มีการใช้พรกฉุกเฉินเพื่อห้ามการเคลื่อนไหวของประชาชน เพราะประชาชนคือพาหะของโรค ไม่มีการเคอร์ฟิวปล่อยเสรี 24 ชั่วโมง รอวัคซีนเทพได้ฉีดครึ่งปีหลังปี 2563 ซึ่งแน่นอนว่าจนถึงขณะนี้ยังฉีดวัคซีนกันไปไม่ได้เท่าไหร่ เมื่อเกิดสงครามรัสเซียยูเครน รัฐบาลเพื่อไทยก้าวไกล ก็ประณามรัสเซียพร้อมเรียกร้องถอนทหารออกจากยูเครนไปพร้อมๆกับถูกรัสเซียกาหัวเหมือนที่ทำกับสิงคโปร์ เมื่อน้ำมันแพงรัฐบาลเพื่อไทยก้าวไกล ประกาศงดเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันโดยเฉพาะน้ำมันเบนซินเพื่อให้ประชาชนได้ใช้น้ำมันราคาถูก นั่นจะทำให้ราคาน้ำมันในภาพรวมไทยจะถูกกว่าหลายชาติในอาเซียน ในทางกลับกัน รัฐบาลต้องกู้เงินเพื่อใช้หนี้กองทุนน้ำมันและเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจตัวเลขเป็นแสนล้านแน่นอนกองเชียร์ฝ่ายค้านอาจบอกว่าก็ดีแล้วรัฐเป็นหนี้แทนประชาชน แต่ในข้อเท็จจริงหนี้รัฐบาลคือหนี้ประชาชน ในอดีตรัฐบาลเก็บภาษีน้ำมันโดยเฉลี่ยในอัตราที่แพง แต่เมื่อก้าวเข้าสู่ยุครัฐบาลประชานิยม เริ่มตั้งแต่รัฐบาลทักษิณใช้เงินกองทุนน้ำมันไปแทรกแซงราคาทำให้โครงสร้างราคาบิดเบือน กองทุนน้ำมันติดลบ 80,000 ล้านบาทมาถึงรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ต้องเข้าไปล้างหนี้ในกองทุนน้ำมัน บางช่วงเวลาจึงเห็นได้ว่าทั่วโลกเริ่มใช้น้ำมันถูกลงแต่ไทยยังต้องใช้น้ำมันแพงต่อไปเพราะต้องเอาเงินเติมเข้าไปในกองทุนน้ำมัน และไฮไลท์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ชลน่านศรีแก้ว ยอมรับไกลๆว่า อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรจะมีชื่ออยู่ในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย โชคดีประเทศไทย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอทุกวันสวัสดีครับ